สวัสดีครับ พนท่าน FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก แนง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 ครับ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม สิพาท่านผู้ชมมาศาลปู่ตาบ้านขมิ้นเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ได้ เพิ่นให้เลขธูปมั้งเนาะครับ นี่แหละครับ บอกว่าศาลไปพ้อศาลใหม่นี่ คันมาถ่ายทำยามใดนี่ ให้ระวังไว้ครับ คือเข้าเด้อครับเด้อ มาตามต่อให้ท่านผู้ชม ศาลปู่ตาบ้านขมิ้น นี่ครับ เด้ นี่ทางเข้า พ่อทองแหล่หลงทางบ่หั่น ฟาดไปพู้น แปพนมไพรพู้น ว่ามันสิมาถึงนี่บ่ดี ทางก็ซับซ้อน พ่อทองแหล่ยังบ่ทันได้ศึกษาเส้นทางแถวนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ อยู่นี่เป็นหลังวัดนะครับเนาะ นี่หลังวัด ศาลนี่อยู่หลังวัด เป็นป่าใหญ่ครับ นี่ อยู่ในวัดเด้นี่ สาป่าเด้นี่ นี่ครับ อยู่ในวัด เป็นป่าใหญ่หลังวัด นี่นะครับเด้อท่านผู้ชม พ่อทองแหล่มาขอโชคขอลาภ ศาลปู่ตาบ้านขมิ้น ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม นี่นะครับ เพิ่นมีสองศาล นี่นะครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม มางวดที่แล้ว วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีครับ ไปไสครับเนี่ย มาครับ
ผมย่างมาทำบุญ
มาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ นี่มาขอโชคขอลาภ ศาลปู่ตาบ้านขมิ้น ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เพิ่นให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม เลขธูปนะครับเนาะ เลขธูปคือให้โชคให้ลาภ งวดที่ผ่านมา วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้นนะครับเนาะท่านผู้ชม นี่ละ เบิ่งไว้ ศาลใหม่นี่บ่เคยพลาด บัดทีนี้สิมาขอเพิ่น เลขเซียมซีกับเลขธูป เลขเซียมซีกับเลขธูปนะครับท่านผู้ชม เลขเซียมซีกับเลขธูป แล้วก็สิมาเบิ่นหันเพิ่นก็ให้เลขธูป โอ้ย เบิ่นหันเพิ่นให้เลขอันนั้น เลขธูปแล้วครับเนาะ นี่นะครับเนาะ อันนี้คนบ้านเพิ่นนี่ละ นี่ครับนี่ เพิ่นก็ย่างผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ เพิ่นเห็นพ่อทองแหล่ เพิ่นก็เลยมา ย่างมาเบิ่งมั่ง จังได๋บุญนะครับเนาะ นี่ครับ ศาลปู่ตาบ้านขมิ้นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไป เดี๋ยวไปกราบไปไหว้ไปขอพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม อันนี้เพิ่นคนบ้านนี่แหละครับ เพิ่นว่าเพิ่นผ่านไปผ่านมานี่ เพิ่นก็มาเก็บมากวาดประจำแล้ว บ่มีผู้บอกผู้หยังเพิ่นดอก นี่นะครับเนาะ เพิ่น บัดทีนี้เดี๋ยวผมสิไปถามเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ ได้ยินเพิ่นเว้าว่ามาเฮ็ดจังซี่นี่ ไปนอนไปเฮ็ดดูๆ จังนอนยามกลางคืนนี่ เพิ่นว่าเพิ่นฝันพอนะครับเด้อ เดี๋ยวสิไปถามเบิ่ง นี่ครับอ่ะสวัสดีครับ
งวดที่แล้ว
อัน
605ครับ
งวดที่แล้ว605
ครับ
อันฝันติคือวางได้ก่อน
ครับ
อันฝันจังใดที่ว่าเจ้ามาเก็บมากวาดจังซี่นี่
แม่นครับ
บัดที่นี่ยามมื้อแลงเพิ่นไปเข้าฝันติ
ครับ
โอ้เป็นผู้เฒ่า
บ่แม่นเพิ่นเด้
โอ้เป็นจังได
เป็นคนที่รู้จักแต่ว่ามาบอกผม
โอ้เป็นคนที่หูจักกันมาบอกในความฝัน
ครับ
บอกตรงๆเลยนะ
ครับ
605
ครับ
เจ้าเอาบ่
ผมบ่
โอ้เป็น
มีตังค์
คล้ายๆกับว่าเป็นคนบ่มักแนวนี้ปานใดแต่ว่าหึงมีคนมาบอก แต่ว่าหึงแม่นติ
ครับ
โอ้ครับดีเด้อ
จักแม่นบ่แม่นแล้ว
โอ้เนาะสามตัวเนาะป้าน605นะท่านผู้ชมนี่คือเพิ่นมาเก็บมากวดประจำเนาะครับเนาะเพิ่นว่าพอต้องเลียฟังอยู่ก็มีแต่ผมล่ะครับมาเก็บมากวดอยู่แถวนี้ก็บ่มีผู้ใส่ผู้บอกผมดอกผมมาเฮ็ดเองพะนะเพิ่นว่าเนาะครับเนาะโอ้ยถ้าพ่อปู่ตานี่บ้านขมิ้นนี่ถ้าพ่อเพิ่นสักพ่อเพิ่นนี่ล่ะแม่เนาะครับเนาะถ้าพ่อเพิ่นไปบอกเจ้าล่ะแม่เพิ่นให้คนไปบอกเจ้าเพิ่นสิได้โชคให้ลาภตัวนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขอพร้อมพอทองแลคนเดิมเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิเคยสิอยู่กับเพิ่นอยู่นี่ละท่านซื้อหยังครับ ท่านซื้อหยังครับ
ซื้ออาร์ตครับ
โอ้ครับครับอันเอาเป็นน้องอาร์ตกันแล้วกันเนาะ
ครับ
อาร์ตนะครับเนาะนี่ซื้ออาร์ตน้องอาร์ตเพิ่นมาเก็บมาหยังเพิ่นว่างๆเพิ่นจะว่าว่างบ่ว่างดอกเพิ่นผ่านมาเพิ่นเห็นหกลงล่างเพิ่นก็มาเก็บมากวาดเนาะครับเนาะนี่แหละโอ้ยถ้าพ่อปู่ตาอันให้โชคให้ลาภเพิ่นหรอแม่เพิ่นมาเก็บมาล้างจัดเป็นระเบียบให้ตัวนี้เนาะครับเนาะไปท่านผู้ชม อันนี้คือศาลเก่าศาลน้อยๆนะครับเด้อนี่ศาลเก่าที่ผมมาเสี่ยวก้อนนี่ผมเห็นแมวเต้นออกจากนี่นะครับ อันนี้เป็นต้นบักกอกป่ะนี่เห็นปะนี่
บักบกครับ
บักกอกหรือบักบก
บักบกครับ
โอ้ยพอท้องเรือเห็นบักบกเป็นบักกอกครับท่านผู้ชมป้าต้นบักบกนี่อยู่หน้าศาลเพิ่นนี่คือต้นมะบกแล้วครับเนาะบูจักบ่บูเจ้าบักบกแล้วครับเนาะอันนี้คือศาลที่ผมมาเที่ยวก่อนนี่ผมก็มาถ่ายทำให้เบิ่งผมมาส่องให้เบิ่งแมวเต้นออกจากนี่นะครับเนาะนี่อาจจะเป็นศาลเก่าศาลแก่เพิ่นคือจังใดก็บ่ฮู้ศาลแหลกศาลหยังเพิ่นเด้อครับผู้ชมเอาส่องให้เบิ่งเพราะเป็นแนวทางเพราะเป็นยากระใสเนาะครับเนาะส่องให้หมู่เจ้าเบิ่งตัวเดี๋ยวหมู่เจ้าเห็นจังไดก็คือจังซั่นล่ะเพราะว่าโชคลาภนี่มันเกิดขึ้นได้เบิดครับเกิดขึ้นได้เบิดเด้อแม่เฮาบ่ฮู้ข้างหน้าว่าอันโน่นนี่นั่นแหมอย่างเรียกใหญ่ๆก็มีนะครับเด้อหมู่เจ้าเบิ่งเอาพอต้องแลก็ได้ส่องให้เบิ่งพอเป็นยากอาศัยพอเป็นแนวทางจักก่อนเดี๋ยวจังสิไปขอนี่ละนี่เพิ่นกำลังเก็บกวาดอยู่นะครับน้องอาร์ตเพิ่นซื้ออาร์ตครับเพิ่นกำลังเก็บกวาดสถานที่ทำความสะอาดอยู่นี่โอ้ครับเนาะนี่ละเฮ็ดไปครับเดี๋ยวก็ได้โชคได้ลาภน้ำเพิ่นนี่ครับเด้อเด็กยักษ์ใหญ่เป็นเด็กเดี๋ยวสิไปขอ
มีไอ้คนเคย
เคยยังครับ
ไอ้มาขอยาสูบแบบเว้าก้าวร้าวเลย
โอ้อ๋อครับครับครับ
ตายตายเลย
ตายเลยติ
ครับ
ไปเว้าก้าวร้าวเพิ่นเว้าบ่
เพราะเราเอาให้ลูกพี่สูบก่อนเด้อลูกน้อง
โอ้บัดที่นี่จังให้เพิ่นสูบวันเถาะ
บ่แม่นหมายถึงว่าไอ้เราเว้าเองเนี่ย
โอ้
คนตายไหม
คนที่ตายนี่เราเว้าว่าอัน
ให้ลูกพี่สูบก่อนเด้อลูกน้อง
ไปว่าเพิ่นน่ะ
ครับ
ไปเว้าผู้เดียววันเถาะให้ลูกพี่สูบก่อนเด้อลูกน้อง
ครับ
บัดที่นี่อยู่มาจากมือมาเสียชีวิตบัด
อยู่ฮอดยามแลงก็ตายเลย
โอ้ครับท่านผู้ชมได้ยินบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เห็นบ่มาเว้าปากบ่ดีใส่เพิ่นไปสูบยา ไปขอสูบยาเพิ่นติ
ครับ
ไปขอม้วนบุหรี่เพิ่นยาเพิ่นบัดที่นี่กับความเว้าก็ว่าให้เจ้าของสูบก่อนจะให้เพิ่นสูบเพราะนั้นตกแกล้งมาเสียชีวิตครับ
ให้ลูกพี่สูบก่อนเด้อลูกน้อง
โอ้นี่เห็นบ่นี่นี่ครับ ปากผ้านี่คนดื้อจากไร <laughs> แต่อยากหัวเนาะนะเห็นบ่ครับศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับแนวหมู่นี่เห็นบ่ไปเว้านี่บ่ได้เว้าต้องมาอ่อนมาย่อม มาคารวะเพิ่นปู่ตาบ้านขมิ้นผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่นหูทิพตาทิพเดี๋ยวผมพอทองแลสิพาท่านผู้ชมFC พอทองแลทั่วโลกนี่ล่ะมาขอโชคขอลาภกับปู่ตาบ้านขมิ้นผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะนี่เบื้องหน้าเบื้องหลังนี่ล่ะน้องอาร์ตเพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่บนหันว่ามีจังซี่จังซี่จังซี่เกิดขึ้นอยู่เอ้งครับท่านผู้ชมเอามาที่นี่พอทองแลนี่ต้องระวังปากตัวนี้ต่อไปนี่เว้าพวดพลาดเว้าบ่คิดบ่ได้เด้ เดี๋ยวสิเป็นคือจังน้องอาร์ตเว้าให้ฟังอยู่นี่อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขอพร้อมกันมาไปขอโชคขอลาภพร้อมพอทองแลขอเพิ่นสองอย่างเลขธูปกับเลขเซียมซีเลขท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2500เท่านั้นไปมาที่นี่ไปขอพร้อมผม
บ่แม่น
สวัสดีครับพนักท่าน FC ว่าต้องเหลียคนเดิมนี่นะครับนะ มาศาลปู่ตาบ้านขมิ้นมาถ่ายทำให้หมู่เจ้าเบิ้งงวดที่แล้วเพิ่นไก่เขางวดที่แล้วนี่บัดที่นี่กะพ่อสอไก่เขาตัวนี้ครับ9 ตุลา 2550ผมได้ถ่ายทำให้เบิ้งอยู่อ่ะผู้ใดได้โชคได้ลาภกับเพิ่นแน่มาบัดที่นี่เอาน้ำเอาในมาถวายเพิ่นตะวันนะครับนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็สิขอโชคขอลาภเพิ่นพร้อมกับหมู่เจ้านั่นละมีหนุ่มอาร์ตเพิ่นมาให้ความสะอาดแต่ยังให้อยู่นี่ครับหนุ่มอาร์ตคนบ้านนี่ละบ้านปูตาบ้านขมิ้นนี่ละหนุ่มอาร์ตเพิ่นมาพ่อพอท้องเรียเพิ่นก็เลยมาทำความสะอาดให้โอ้ครับเพิ่นใจดีหนุ่มอาร์ตนี่เพิ่นฮู้จักว่ามาขอโชคขอลาภพอท้องแลคนเดิมมาขอโชคขอลาภศาลบ้านเพิ่นเพิ่นก็บริการให้กวดให้อย่างดีแล้วครับเนาะโอ้ยใจเลื่อนใจเลื่อนเด้อครับเด้อหนุ่มอาร์ตนี่โอ้ยครับเดี๋ยวมาหานั่นหานี่ให้เพิ่นจะกินดื่มจะก้อนสันตัวพอท้องแลคนเดิมเนาะครับเนาะ เพนนะครับดิ่งกองเพนตึงๆอยู่นั่น แสดงว่า5 โมงนั่นล่ะเพนอยู่บ้านหมู่เจ้ามีบ่เพนตึงๆคือบ้านพ่อทองแหล่ครับ สิมีคือกันล่ะเนาะ เอาน้ำเอาในเอาขนมนมเนย เอาน้ำส้มน้ำหวานให้เพิ่นดื่มกันนะ เนาะครับเนาะ ก็สิมาถามเลขหนุ่มอาร์ตจัก ให้ท่านผู้ชม ว่าหนุ่มอาร์ตสิให้เลขตัวไหนห้าเทียเพิ่นบอก ส่งกิจส่งหยังมานะครับนะมาขอโชคขอลาภกับ ศาลปู่ตาบ้านขมิ้นนี่ครับศาลปู่ตาบ้านขมิ้นนี่ จะเป็นไห้คักไห้แน่ซะให้โชคให้ลาภงวดบ่หันเนาะครับเนาะ จะเป็นไห้คักไห้แน่หมู่เจ้า เป็นจังได50ก็มี เพิ่นให้เขาอยู่ว่างหันน่ะ เจมันออกเท่าไหร่ล่ะ50หรือ05 605ตัว คักบ่บัดนี่มาเจอหนุ่มอาร์ตอีกไปน้อมฝันอีก มีคนมาบอกพอเรามาทำความสะอาดจังซี่ล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิถามหนุ่มอาร์ตให้เด้อว่าหนุ่มอาร์ตมักตัวไหนเรียกงวดนี่ เดี๋ยวก่อนเล่าก็อยู่แหละๆอยู่แถวนี้ล่ะ ส่งกิจส่งหยังมาขอโชคขอลาภ กับพ่อทองแหล่คนเดิมแล้วครับเนาะ มาท่านผู้ชม มาที่นี่ก็มาจุดธูปจุดหยังบอกกล่าวเพิ่นพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม แล้วก็ที่ใคร ให้เป็นยิบเลขธูปให้แล้วก็เขย่าเซียมซี่ นะครับเนาะบอกศิลาก็เดี๋ยว ไปถามหนุ่มอาร์ตให้หนุ่มอาร์ตมักเลขตัวไหน เป็นว่ามีคนมาบอกเพิ่น605พอเรางวดบ้องหันอาด แสดงว่าเรียกตัวเพิ่นเรียกตัวหนุ่มอาร์ตตัวนี้ ศาลปู่ตาบ้านขมิ้นเนาะครับเนาะ โอ้เป็นมืดมากคือจังฝนคือจังหยังนี่ครับ แต่ว่าก็บ่มีดอกแก้มจางปางอยู่ มันก็ มืดแน่ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดครับ มากล่าวพร้อมบอกพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม ว่ามาแตาใส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ศาลปู่ตา ผู้ศักดิ์สิทธิ์ศาลปู่ตาบ้านขมิ้นเนาะครับเนาะ ผู้ขา พ่อทองแหล่คนเดิม อยู่ ตำบลจำปาขัน 10 บ้านซาหาบ้านลือศาลปู่ตาบ้านขมิ้น มาให้โชคให้ลาภ ชื่อเสียง ได้ยินอย่างคักให้โชคให้ลาภแม่น เข้าทั้งสามตัวสองตัว ผู้ขาก็เลยได้ยินข่าว10 บ้านซาหาบ้านลือศาลปู่ตาบ้านขมิ้น ให้โชคให้ลาภใจดีใจงาม งวดที่ขอขอบคุณย้อนหลังงวดที่ผ่านมาพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอท่าน มอบโชคลาภให้พ่อทองแหล่คนเดิมขอขอบคุณอย่างเป็นอย่างสูง มาที่นี่งวด มาใหม่แล้วบัดนี้งวดผู้ขาพาเพิ่นมาใหม่งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาบ้านขมิ้นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเลขไทยแล้ววันที่ 1ขอสองอย่างคือเก่าครับ เลขเซียมซีกับเลขธูป เลขเซียมซีกับเลขธูปหลังจากผมกล่าวจบ ผมก็สิเชิญปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์มาหยิบเลขธูปกับเลขเซียมซีให้ผู้ขาเนาะครับเนาะ กะเวลาผมส่องเขาแค่แลกะเพิ่นเห็นจังใดก็ให้เพิ่นเป็นโชคเป็นลาภของเพิ่นเนาะครับเนาะ FC พ่อทองแหล่คนเดิมมื้อนี้ ผมหวังว่าศาลปู่ตาบ้านขมิ้นผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จัดเต็มให้ผู้ขาประทานเลขไทยรางวัลที่ 1 3 ตัวและ 2 ตัวงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2500เท่านั้น ให้ผู้ขาปังปัง ได้ทุกคนผู้บัญชมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ให้ได้ปังปังให้ได้ทั่วหน้าทั่วตากันเอาระบบแม่นบรรทัดได้ปูอยากกินหยังอยากได้หยังกะมาเข้าฝันเอาเดี๋ยวผู้ขาสิ ผู้เพิ่นให้โชคได้ลาภเพิ่นสิจัดมาให้เนาะครับเนาะ เอาปังปังสาธุ เอาบักชนิดสามตัวตรงๆระบบไม้บรรทัด เนาะครับเนาะได้ยินบ่ปู แล้วก็สองตัวนำเด้อครับเด้อเอามื้อนี้ หวังว่าปูสิจัดหนักเอาเต็มๆปังๆสาธุ มาที่นี่ปู ปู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 บ่หยิบเลขธูปให้ผู้ขาครับ นี่เลขธูปอยู่ในกล่อง นะครับเนาะเลขธูปนี่เลขไทยแล้ววันที่ 1แล้วอยู่นี่ก็มีตะปูตานั่นละหูจัก ผมผู้ขาเชิญปูมาหยิบให้จักอันหนึ่งเลขท้ายรางวัลที่ 1เท่านั้นเชิญครับปูอันเดียวครับ แน่งแน่ง ล้นแล้วครับเลขธูป ปู่ตาบ้านขมิ้นหยิบให้ย่างไว้ ย่างคักเนาะครับเนาะ ครับได้เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันงวดบางหันงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เลขธูปแล้วครับเลขพ่อสอเพิ่นก็เข้านะครับเด้อ9 ตุลา 2550ผมก็ทายทับให้เบิ่งอยู่งวดที่ผ่านมา นี่นะครับส่วนใหญ่ผมมาขอศาลใหม่นี่ท่านผู้ชมเพิ่นสิเม่นมาดอก ว่าพ่อสอกพ่อสอ ผู้ใดติดตามเลขพ่อสอได้ครับ ท่านในโชคได้ลาภแล้วงวดที่ผ่านมาบ่หัน มาที่นี่ จุดธูปแล้วก็ที่มา รุ่นเลขเซียมซี่กันนะปู่ตาบ้านขมิ้นเพิ่นสิตัวใด มารุ่นเลขเซียมซี่กันตัวหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ หมู่เจ้ามารุ่นก็เลขเซียมซี่ ก็พอทองแหล่คนเดิมมาท่านผู้ชม มา รุ่นเลขเซียมซี่ให้ปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์หยิบเลขไทยแล้วที่หนึ่งให้กันนะ อ่ะปู่ เอาเป็นเลขไทยแล้วที่หนึ่งงวดประจำวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2506หยิบไม้ผู้ขาสามไม้พอต้องแลผมที่กระเย้าสามเสือ หยิบมาเทละไม้นะครับนะเขียนกับท่านหมายแรกเอ้า แน่งแน่งหมายแรกศาลปู่ตาบ้านขมิ้นหยิบให้ครับ9ครับท่านผู้ชม หมายเลข9เอาหมายเลข9อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะอ่ะ แน่ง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 ก็หมายเลข9ก็มาแล้วครับเนี่ยบัดที่นี่ไม่ที่สองด้วยบัด ไม่ที่สองปู่ตาเชิญ เอามาปังๆนะครับนะเอาขอเชิญไม้ที่สองต่อจากเลข9มา เชิญเลยครับไม้ที่สองเอ้า แน่งแน่ง ไม้ที่สองปู่ตาบ้านขมิ้นหยิบให้แล้วครับ3ครับ ร่วมกัน93นี่ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะแน่ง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 ก็ไม่ตัดสินก็ต่อไปนี้ ขอเชิญปู่ตาบักปู่ศักดิ์สิทธิ์ ก็มาหยิบเลขรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ตัดสินวันที่16กรกฎาคมอ่ะขอเชิญไม้ที่สามไม้ตัดสินย่างคัก ไม้ที่สามไม้ตัดสินต่อจาก93มาเชิญครับท่าน ไม้ตัดสินเอ้า แนงแนงแนง ไม้ที่สาม ไม้ตัดสิน ปู่ตาบ้านขมิ้นหยิบเป็นเลขตัดสินให้ หนึ่งครับ ร่วมกัน 931 931 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง 931 ศาลปู่ตาบ้านขมิ้นให้ อย่าลืมอย่าพลาดครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2500 ลงเท่านั้น แนงแนงแนง ก็เพิ่นให้แล้วก็ท่านผู้ชม ก็ให้อย่างคัก ก็คักอย่างคัก อ่ะ มาที่นี่ ก็ถามว่าเบิ่งเลขธูป เบิ่งเลขธูปแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสิส่องเขาดอกแคแลหมู่เจ้าเบิ่งจักวางจักข้าว พอนอนหลับพอเป็นยากอาศัย เออ แล้วครับเนาะ เอาขอรอแคแลจักหน่อยกันนะ เอาครับ เบิ่งนะครับเนาะ ผมจะซูมให้เบิ่ง เป็นจังไดคือยังสั่นนะครับเนาะ ฮะ
ผมขออันติดรถไปอันนั้น ถ่ายบ้านเลยเด้อ นี่ ใกล้ๆ
ครับ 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 เอา ท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชม มีหยังบ่ นี่ว่าพ่อทองแหล่เห็นแล้วครับ หมู่เจ้าเบิ่งเอาเด้อ เป็นอยู่ผนังเด้อครับเด้อ เป็นคือจัง 517 หรือจังใดก็เกิดขึ้นได้เด้อครับเด้อท่านผู้ชม เอาเบิ่งเอา นี่ครับ เป็นคือบ่ต้องแลบ่ 517 หรือ 717 นะครับเนาะ นี่ครับ ชัดเจนบ่ครับ อ่ะ เบิ่งเอา 717 หรือจังใดก็หรือ 517 ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น อย่างชัดเจนเตาปูนอย่างคัก เอา มี 1 15 15 คือ 25 แล้วก็ 17 เอาครับ อะไรเกิดขึ้นได้นะครับว่า 517 หรือ 717 หรือ มันสิมีล่างๆ อยู่ครับ มันสิมี 67 65 แล้วก็ 7117 เท่านี้แหละครับ เอา ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่แหละครับ ชัดเจน แคปไว้เด้อหมู่เจ้า นี่แหละครับ ศาลใหม่ให้เขามาบ่ทัน พ.ศ. กับเขา เลขธูปกับเขา เอา เบิ่งเอาครับ เดี๋ยวก็ทำทราบเลขธูปใหม่เบิด ให้เบิ่งเขาเราแค่เหลืออยู่รอนี่จักก่อน อันใดเกิดขึ้นได้นะครับ เรื่องกับศาลปู่ตานี่ บ้านขมิ้น เดี๋ยวพ่อทองแหล่เพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าละบ่หัน เอา แคปไว้ พอใจนี่ นี่ก็เลขธูปใหม่เบิดนี่ไปปึ๊บเลยเด้ ยังว่าเบิดครับ เลขธูปตัวที่สองกำลังสิเข้า พาหมู่เจ้าเบิ่งสามเลขธูปใหม่เบิดตัว สามเลขธูปก็สามเลขธูปก็ใหม่เบิด สองศาลนี่ศาลเดียวพอ ว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภอย่างคักศาลอยู่นี่ เอาเด้อครับเด้อ อันนี้เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชม มันสั่นก็จะไปเบิ่ง เบิ่งก็จะไปสั่น ผู้ลางคนกำลังเบิ่งอยู่ กำลังเบิ่งอยู่ พอดีผมย้าย ผู้ใหญ่หานี่ยันไปไวคือสิว่าเนาะ อ่ะ เข้าใจแล้วละมั้งปันนี้ ไปต้องมาเบิ่งเลขธูป ก็ลาตัว ลาเอ้ยลา ขึ้นต้นละเป็นลำไม้ไผ่ ก็เหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา อันนี้เพลงเด้นี่ เพลงเด้ บ่เป็นแนวอื่นเด้ บ่เป็นเพลงพ่อทองแหล่เคยร้องได้ติเนาะ เอา ที่นี่เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งเลขธูปใหม่เบิดสองตัวหรอ ท่านผู้ชมกัน เบิ่งซองเบิ่งเลข พ.ศ. กันนะ งวดบ่หันเพิ่นให้เข้าเด้ นี่นะครับ แล้ว <coughs> เอางวดที่ผ่านมาผมก็ส่องให้เบิ่งแล้ว นี่ครับ 2550 9 ตุลา 9 ตุลา 2550 เห็นไหมครับ ศาลไม้นี่ผมว่าคันพ่อทองแหล่ไปถ่ายทำไสนี่ ให้ระวังไว้ เขาย่างคัก คักย่างเขา จังคัก พ่อเดี๋ยวถ้าเบิ่งเลขธูปบัด เอาเบิ่งธาตุน้อยๆ นี่ก็นะ เจ้าเห็นเป็นหยัง ที่ว่าบ่ส่องให้เบิ่ง มองละเล็กละน้อยไปเนาะ มองละเล็กละหน่อยนะครับท่านผู้ชม เห็นจังไดคือจังซั่น เห็นจังซั่นคือจังได พอ ตัวใดอยู่นี่
33
หนุ่มอาร์ต ฮะ
33 ครับ
33 พอนะ
ครับ
33 นี่งวดสิมานี่เนาะ
ครับ
เอาละครับ หนุ่มอาร์ตให้ 33 แล้วท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับชมเท่านั้น นี่ ป๊าด คันบอกล่วงหน้า บอกส่องกล้องไปถ่ายปุ๊บบอกปั๊บเลย 33 พอนะ หนุ่มอาร์ต ย่างขากบอกหนุ่มอาร์ตให้โชคให้ลาภ งวดสิมานี่ ถ้าเบิ่งเด้อ คันออก 33 มานี่ สิมาหาหนุ่มอาร์ต เสียวแนวมาสมนาคุณหนุ่มอาร์ต ให้มันออกมาเป็นหยัง 33 หนุ่มอาร์ตเจ้าอ่ะ แล้วครับเนาะ อันนี้คือเลขธูป เดี๋ยวเบิ่งนะครับเด้อ เลขธูปนี่ 8 มาแล้วครับ เดี๋ยวว่า 8 หยัง เดี๋ยวเบิ่งพร้อมกันแล้วก็ลาเลย เบิ่งนะครับ 82 หยัง 828 บ่ผมว่า เอาเบิ่งดีๆ นี่มัน 826 แดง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 ก็ออกมาแล้วก็ 826 เลขเซียมซี ปู่ตาบ้านขมิ้น ให้ท่านผู้ชม 931 เลขเซียมซีให้ 931 เลขธูป แดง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  826 ออกมาแล้วครับ 826 เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2506 ออกมาแล้วเลขท้ายรางวัลที่ 1 826 กับ 931 สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น หนุ่มอาร์ตให้ 33 นะผู้ชม เอา อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ บัดที่นี่ก็เอาส่ำนี้ละ พ่อทองแหล่คนเดิม สิลาท่านผู้ชมไปภาพนี้นะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พ่อทองแหล่ไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าปังๆ แม่นๆ ทุกวันที่ 1 วันที่ 16 16 ไปหมู่เจ้าสิได้เงินได้คำ สิร่ำสิรวยกัน กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ สิได้เบิ่งกันไปยาวๆ รวยๆ เนาะครับเนาะ สวยๆ งามๆ ตัว ก็ขอขอบคุณหนุ่มอาร์ตที่เพิ่นมาทำความสะอาดให้ เพิ่นเดี๋ยว เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภบังหันท่านผู้ชม 33 แล้วก็ท่านผู้ชม ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับทั้งครอบครัว ให้คู่ใจหมู่เจ้านี่อย่าสิไปกินข้าวลิงคือรถพ่อทองแหล่คนเดิม ให้หมู่เจ้านอนกลางคืนก็นอนหลับฝันดี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปนมือมาได้แก้วมณีก้อนบักใหญ่ ตื่นมาอีกวันหนึ่ง วันที่ 16 กรกฎาคม เช้าวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ย่างเข้าแผงลอตเตอรี่ ไปจับปั๊บ ตัวนั้นตัวนี้มีบ่ เอารอเอา ตัวนี้ละ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามทุกท่าน สวัสดีครับ พ่อทองแหล่คนเดิม ไป